ก็เช้าก็มาเห็นได้ข่าวว่า นะทนายอนันตชัยต้นอ้อก็จะไปยื่นอัยการร้องเรียนอัยการคนหนึ่งที่สุราษฎร์ทำนองว่านะไปเข้าข้างพวกเชื่อมจิตหรืออะไรต่างๆเมื่อเช้านี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยและคุณต้นอ้อนะฮะก็หนุ่มกรรชัยแล้วก็ แล้วก็อนันตชัยต้นอ้อแล้วก็กำลังรบอยู่กับพวกเชื่อมจิต นะก็ว่ากันไปนะครับผมเป็นผู้ชมครับคอยเชียร์คอยปั่น <laughs> นะครับใครทำผิดก็ให้ติดคุกใครทำผิดก็ตกนรกไป ก็เมื่อวานนี้เห็นมีทนายความคนหนึ่งในคดีเชื่อมจิตเขาบอกว่าเขาจะไปตรวจสอบภาษีพิธีกรดังซึ่งก็หมายถึงหนุ่มกรรชัยนะครับผมอยากนะครับคนดังๆเนี่ยทุกคนนะโดยเฉพาะพิธีกรดังๆคนดังเนี่ยไม่ว่าจะผมหรือใครเนี่ยไม่มีใครก็กล้าหลบเลี่ยงภาษีหรอกครับ เพราะอะไรมันอยู่อยู่ภายใต้สปอตไลท์ ทุกคนโดนตรวจสอบภาษีหมดทนายตั้มก็โดนทนายรณทุกคนโดนหมดอะ ไม่มีใครทำผิดกฎหมายเราเชื่อไม่มีใครเสี่ยงเพราะคนเราเป็นคนดังช่องทางทำมาหากินมันมีเยอะหนุ่มกรรชัยเมื่อเช้าคุยกันเขาบอกว่าทนายคดีเชื่อมจิตอยากจะตรวจสอบไปตรวจสอบแล้วเขาไม่กลัว เพราะว่าอะไรเขาเป็นพิธีกรเวลาเขาจะรับจ้างรับค่าจ้างค่าตัวมันมันต้องหักภาษีเหมือนผมเนี่ย นะครับทำงานให้แบงก์ก็ต้องหักภาษี ได้ค่าทนายสิบยี่สิบล้านก็ต้องหักภาษีจะซื้อตึกซื้ออาคารก็ต้องต้องชี้แจงปปงไม่มีแล้วครับ นะคนดังๆจะมาหลบเลี่ยงภาษีมันน้อยนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้เพราะนั้นอยากจะไปตรวจสอบภาษีหนุ่มกรรชัยก็ตรวจฮะแต่ก็อยากจะถามว่าคุณเป็นใครปปงหรือสรรพากรนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาตรวจสอบภาษีกลับไปก็ยุ่งเห็นเมื่อเช้าคุยกับหนุ่มกรรชัยก็บอกมีทนายความคน นะอยู่ในคดีเชื่อมจิตเขาบอกว่าเคยมีเรื่องฟ้องร้องกันปรากฏทนายคู่กรณีเขาออกหมายเรียกไปที่กรมสรรพากรปรากฏว่าไม่เคยยื่นแบบการเสียภาษีไอ้พงดเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเลย เหรออ้าวคุณไม่เคยสมมุติว่าคุณไม่เคยเ, เสียภาษีเลยและคุณจะไปตรวจสอบว่าหนุ่มกรรชัย ไม่เสียภาษีได้อย่างไรตัวคุณเองยังเป็นไง นะยังไม่ได้เสียภาษีเลยอะนะครับนะแล้วตอนเนี้ยพอคุณมีปัญหากับหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาขุดคุณมาทุกวันทุกวันนะผมว่าคุณอยู่ยากนะในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นทนายความหรือเป็นอะไรแล้วแต่มันยากทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยนะครับอยู่ยาก เขาก็ขุดมามีทนายความคนหนึ่งนะน่าจะเป็นทนายความของอาจารย์จตุรงค์ไงเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเขาเคยมีเรื่องฟ้องร้องกับทนายคนหนึ่งในคดีเกี่ยวกับเรื่อง เชื่อมจิตเนี่ยก็เป็นโจทก์ฟ้องเรียกเงินก็สองล้าน ทนายจำเลยเขาต่อสู้ว่าโจทก์ไม่น่าจะมีรายได้เขาก็เรียกไปที่กรมสรรพากรแจ้งมาไม่เคยยื่นแบบเสียภาษีเลย เอาละสิ เอาละสิเอาละสิงานเข้าแล้วครับ นะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทนายความและไม่เสียภาษีด้วยก็เท่าเจตนาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่าเพราะเจตนาหลบเลี่ยงภาษีครับไปดูมาตราสามสิบเจ็ด ของประมวลรัษฎากรนะครับผู้ใดหลบเลี่ยงภาษีนะครับ จำคุกเจ็ดปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทนายความคดีเชื่อมจิตผมก็ไม่รู้ว่าทนายคนไหนเพราะว่าเชื่อมจิตเขามีทนายตั้งสามสิบสี่สิบคน ไม่รู้ว่าทนายถึงร้อยคนหรือยังตอนนี้เพราะคดีมันเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นมีทนายความคนหนึ่งครับ นะผมผมคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยบอกมีทนายคนหนึ่ง นะครับ นะไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษีก็เท่ากับว่า จงใจหลีกเลี่ยงภาษีจำคุก นะครับเจ็ดปีนะฮะ ก็ฝากหนุ่มกรรชัยก็ลองไปสะกิดทางกรมสรรพากรนี้ในเมื่อคนนี้ไม่เสียภาษีก็ลองไปแจ้งคงแจ้งความดูสิให้ตำรวจก็ค้นหาความจริงสิถ้ายังไม่เสียภาษีจะได้เอาเงินไปจ่าย จ่ายทั้งภาษีจ่ายทั้งเงินเพิ่มจ่ายทั้งเบี้ยปรับลูกความผมเนี่ยผัวเขาตายนะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับชิปปิ้ง พอตายเสร็จเมียเขาโดนฟ้องครับผมเนี่ยเป็นคนว่าความศาลภาษี โดนไปห้าร้อยล้านครับ โดนไปห้าร้อยล้านเพราะผัวเนี่ยไม่ได้เสียภาษีพอตายปุ๊บเนี่ยสรรพากรมาประเมินเนี่ยนะครับปรากฏว่าห้าร้อยล้านครับเพราะฉะนั้นทนายความท่านนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะต้องเสียภาษีถึงห้าร้อยล้านหรือเปล่า นะครับก็ฝากหนุ่มกรรชัยช่วย หาทางหาเงินเข้ากระทรวงการคลังหน่อยเพราะตอนนี้พี่เศรษฐาของผมท่านนายกนอมินีเนี่ยตอนนี้ก็หาเงินหาลำบากครับ นะพี่ทักษิณแกก็ นะเดินสายแข่งความเป็นนายกอยู่นะฮะเพราะตอนนี้แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ก็หนุ่มกรรชัยลองไปไปโรงพักไปตำรวจเศรษฐกิจดูสิให้เขาเรียกทนายคดีเชื่อมจิตมาทราบที่ว่าได้เสียภาษีไหมก็ต้องจ่ายทั้งเงินเพิ่มแล้วก็เบี้ยปรับแล้วก็คดีอาญา ถ้าเป็นทนายความรู้กฎหมายแล้วไม่เสียภาษีเนี่ยมันก็เท่ากับจงใจหลีกเลี่ยงภาษีจำคุกเจ็ดปีจุกรู จุกรูกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วดิเนี่ยบางคนบอกงามไส้เลย นะครับนะนะครับและรายได้ที่มาจากการ อขอทานนะครับก็ต้องเสียภาษีนะครับรายได้ที่มาจากการขอทานก็คือการประกอบอาชีพขอทานก็ต้องเสียภาษีนะฮะ ขอทานทุกคนก็ต้องเสียภาษีนะครับไม่ว่าขอทานคนนั้นจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาเงินได้ที่มาจากการขอทานเสียภาษีด้วยนะครับ นะครับไม่ว่าจะการขอทานทางออนไลน์ทาง Facebook ทางอ่า YouTube TikTok เงินที่ได้จากการขอทานก็ต้องเสียภาษี นะครับถึงแม้จะไม่ได้ขออนุญาตเรี่ยรายนะครับการขอทานตามสะพานลอยที่ใช้กะลา อันนั้นก็ต้องเสียภาษีนะครับเวลาไปแจ้งก็ต้องถ่ายภาพรายได้ต่อวันในการขอทานพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ทำมาหากินคือกะลาแจ้งให้ทางสรรพากรดูแลด้วยนะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับการขอทานต้องเสียภาษีด้วย รายได้ที่มาจากการขอทานก็คือจะอาจจะเป็นมาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองแต่ถ้าไม่เข้าวงเล็บหนึ่งก็เข้า สี่สิบวงเล็บแปดประมวลรัษฎากรเพื่อนผมอยู่สรรพากรก็แจ้งมาเมื่อเช้านี้ นะทุกคนต้องเสียภาษีผมนี่เสียทุกบาทครับ ไปบรรยายก็ไปบรรยายกฎหมายก็หักหน้าที่จ่ายรับจ้างคดีจากแบงก์ก็หักหน้าที่จ่ายมีคนมาจ้างก็ต้องหักหน้าที่จ่ายเสียภาษีเยอะฮะ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าคดีเชื่อมจิตตอนนี้ก็คดีความก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว มากขึ้นมากขึ้นนะฮะ นะครับนะครับคือคดีเชื่อมจิตถึงแม้ศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดหรือถูกอะแต่เมื่อสังคมต่อต้าน นะคนเหล่านี้อยู่ยากครับ อยู่ลำบากอะถ้าสังคมต่อต้านไม่มีที่ยืนทางสังคมโซเชียลอยู่ยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีเชื่อมจิตเนี่ยผมอยากจะฝากนะถ้าดูแล้วไม่ไหวนะยกมือไหว้ขอโทษประชาชนว่าผิดไปแล้ว ผิดไปแล้วผิดไปแล้วขอโทษสังคมจบครับเชื่อผมไหมอย่าดันทุลังอย่าแทงสวนครับ ตอนนี้ทั้ง พวกชาวคณะเชื่อมจิตทั้งที่ปรึกษาปรึกษาตอนนี้ทัวร์ลงกันหมดนะฮะ นะมันที่ยืนทางสังคมมันแทบไม่มีอ่ะพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย นะครับพี่เดก็ต้องการแค่นี้ให้แบบเผยแพร่ความรู้เดี๋ยวนี้ก็มีน้องหญิงน้องชายอะไรมากันเยอะ นะนะครับอ้างว่าได้รับคำสั่งจากพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าที่หก บ้ากันใหญ่แล้ว อ้างว่าใช้ยานพิเศษรักษาโรคโอ้ยบ้ากันใหญ่ ระวังนะโดนทั้งข้อหาพรบคอมฉ้อโกงประชาชน นะครับแล้วก็พรบเกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์พรบสถานบริการจะติดคุกกันหัวโตนะ แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปเชื่องมงายครับเจ็บป่วยไปหาหมอ มีคดีความไปหาทนายไม่ใช่หาทนาย นะครับบางคนเนี่ยมีคดีความไปหาทนายไม่หาทนายนะครับเวลามีคดีความหาทนายความที่เขามีใบอนุญาตว่าความในประเทศไทยมีตั้งเท่าไหร่อ่ะแปดหมื่นคนคนไหนก็ได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะเจ็บป่วยไปหาหมอไม่ใช่ไปหาหมอผี นะไปหาเด็กแปดขวบหรือไปหาน้องหญิงน้องชายอะไรต่างๆเนี่ยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศอืมนะบางคนก็เคาะหัวแล้วหายเลยมะเร็งหายผมว่าไม่ใช่อะไรแล้วครับหายไปจากโลกตายเพราะนั้นก็ฝากไว้อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปงมงาย นะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภา นะครับวันหนึ่งพฤษภาเนี่ยตอนนี้กสทช.เขาบอกว่า ใครที่มีใช้วิธีการฝากถอนโอนย้ายเงินในบัญชีทาง mobile banking หรือทางมือถือเนี่ยโอนเงินทางมือถือเนี่ยวันนี้รีบไปแก้ไขซะ นะชื่อบัญชีกับชื่อเบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นชื่อเดียวกันถ้าคนละชื่อจะโอนเงินไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็รีบไปดูซะ วันนี้เขาจะเริ่มดีเดย์แล้วตรวจสอบแล้วแต่วันนี้ยังโอนได้อยู่เพราะนั้นใครที่มีเงินในบัญชีสมมติชื่อเดชา นะโทรศัพท์ก็ต้องชื่อเดชานะครับก็ต้องไปแก้มันตรงกัน นะมิฉะนั้นจะมีปัญหา นะครับว่าไม่สามารถโอนได้ก็เป็นวิธีการป้องกันมิจฉาชีพ นะโดยกสทช.นะครับก็ขอบพระคุณกสทช.มากนะครับวัวหายและล้อมคอกประชาชนจะหมดตัวกันอยู่แล้วโดนหลอกโดนโกงกันเป็นหมื่นล้านกสทช.เพิ่งตื่นเงินเดือนก็แพงนะพวกเนี้ย เงินเดือนเยอะมากนะแต่ทำงานช้า ประชาชนโดนโกงกันแทบจะหมดประเทศแล้วกสทช.เพิ่งตื่นแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นะกินเงินเดือนภาษีเยอะ แต่ทำงานช้า นะครับรอปัญหาวิ่งมาชน คนในประเทศไทยโดนพวก คอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพหลอกลวงกันเยอะแยะ นะครับแม้กระทั่งตำรวจบางคนระดับผู้ใหญ่ระดับนายพลนะระดับนายพันใช้บัญชีม้า ได้เงินมาจากการ คอร์รัปชันได้เงินมาจากการตบทรัพย์ได้เงินมาจากการ พนันออนไลน์ก็เอาบัญชีม้า มามาเป็นบัญชีรับเงินเพื่อป้องกันการตรวจสอบ แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของ ลูกคนใกล้ตัวใกล้ใกล้ชิดพล ตำรวจเอกที่เป็นข่าวใหญ่โต นะนะครับบางคนก็เป็นผบตรบางคนก็เป็นรองผบตรนะแต่ไปรับเงินมาจากบัญชีม้า นะแล้วเราจะคาดหวังว่าตำรวจไทย นะจะสามารถปราบบัญชีม้าได้อย่างไรในเมื่อตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยังใช้บัญชีม้าจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นว่าพี่เดเขาพูดดีนะ เออพี่เดนี่เข้าท่าไว้ แชร์เขาหน่อย นะครับตังค์ไม่ต้องจ่ายให้เขา นะเพราะพี่เดไม่ใช่ขอทาน ไม่ใช่มาเปิดรับบริจาคเอ่อผมเป็นขอทานครับประกอบอาชีพทนายความวงเล็บอาชีพหลักขอทานนะช่วยสนับสนุนเงินทุนไม่มีครับพี่เดไม่ใช่ขอทานมีมือมีตีนนะมือสองตีนสองนะตราบใดที่เรายังมีมือมีเท้าเราก็ยังสามารถหาเงินได้ ด้วยวิธีการสุจริต นะ นะถ้ารักพี่เดนะเห็นพี่เดเฮ้ยผู้เข้าท่าว่ะแชร์พี่เดหน่อยแค่นั้นเองครับ นะครับตังเติมไม่ต้องให้ครับเพราะพี่เดไม่ต้องพี่เดก็พอมีสตุ้งสตังมาก มีสตุ้งสตังอยู่บ้างไม่มากหรอกครับก็พอมีเงินซื้อไวน์กินได้ทุกวันกันก็พอแล้ว นะใครจะมาตรวจสอบภาษีตรวจอะไรต่างๆนะก็ ดินดีเลยครับไม่มีอะไรครับทรัพย์สินครับ นะทรัพย์สินประจำกายของพี่เดคือมีหำเป็นของตัวเองแต่หำแม่ก็เหี่ยวแล้ว นะครับหน้าก็เหี่ยวหำก็เหี่ยวเพราะนั้นใครอยากจะมาตรวจก็ได้นะแต่จะมายึดหำกูไม่ได้นะเพราะกูต้องใช้ นะเออใช้เยี่ยวใช้อะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็สบายๆนะครับเมียก็ไม่มีนะครับลูกก็มีคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาตรวจสอบเนี่ยมาตรวจนะแต่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอนะกูจะฟ้องกลับ นะข้อหาทำลายชื่อเสียงกูทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ากูนั้นไม่ได้หลบเลี่ยงภาษีแต่เสือกมาตรวจสอบกูจะจะฟ้องข้อหาเสือกเป็นเหตุสังเกตง่าย ความเสือก นะใครจะมาเสือกตรวจสอบนี่มาเลยนะ นะแล้วถ้าอยากรู้อะไรมึงไม่ต้องเอาหมายนะกูจะพาไปดูเลยบัญชงบัญชีเนี่ยกูจะเปิดให้มึงดูเลย นะแต่ถ้าตรวจสอบแล้วปรากฏว่ากูไม่หลบเลี่ยงภาษีนะ มึงเตรียมตัวกูจะฟ้องมึงข้อหาเสือก นะเพราะการไปตรวจสอบภาษีคนอื่นเนี่ย โดยที่มึงไม่มีข้อมูลเลยไม่มีเหตุอันควรสงสัยเลยแล้วมึงก็ไปแจ้งนักข่าววันนี้กูจะไปสรรพากรจะตรวจสอบนะมึงระวังจะโดนฟ้องข้อหาเสือกเสือกหมายถึงการกระทำโดยละเมิด โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ โดยผิดกฎหมายทำให้คนอื่นก็เสียหายนะครับนี่อยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ กฎหมายแพ่งไม่ใช่วันๆเดี๋ยวกูจะไปตรวจสอบมึงนั่นมึงจะไปร้องที่นั่นมึงลองมาร้องกูดิโดนฟ้องทุกรายอ่ะ นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น นะคนไหนที่เสือกจะไปตรวจสอบคนนั้นคนนี้ครับผมถามนะว่าคุณมีหลักฐานอะไรว่าเขาหลบเลี่ยงภาษี นะแล้วเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะแล้วมึงก็มีเรื่องกับเขามีสาเหตุโกรธเคืองเขามาก่อนนะครับเองไม่พอใจเขาเองบอกเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปตรวจสอบภาษี เองก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าเขาหลบภาษีแต่เองจงใจที่จะทำลายชื่อเสียงเขาไอการกระทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการกระทำละเมิด และการไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบเนี่ยก็มีความผิดนะบางคนบอกเฮ้ยร้องตรวจสอบไม่มีความผิดโอ้มีครับไปดูพี่เสรีพิสิทธิ์พิสุทธิ์ฮะฟ้องนายสนธิยานะครับเป็นยังไงล่ะลองไปถามนายสนธิยาตรวจสอบพี่เสรีเป็นไงล่ะถูกดำเนินคดีอ่ะ นะแล้วก็ศาลพิพากษาเป็นไงล่ะจำคุกหรือเปล่าลองไปถามก็ดู ไม่ใช่ตรวจสอบแล้วจะไม่มีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่โดนร้องตรวจสอบนะ นะโดยลักษณะที่ไม่มีเหตุผลนะ ดำเนินคดีได้เลยครับ อย่างเช่นสวสี่สิบคนเนี่ยเขาไปยื่นคำร้องเพื่อถอดถอนนายกแล้วก็ถอดถอนนายพิชิตเนี่ยก็มีบางคนไปยื่นที่กองปราบไปตรวจสอบแล้วก็ไปแจ้งความบอกเขามีการปลอมลายมือชื่อผิดนะครับทำไม่ได้นะ ผมได้รับแจ้งจากสี่สิบสวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินคดีคุณจะไปตรวจสอบอะไรคุณรู้ได้ไงว่าเขาปลอมลายเซ็น นะคุณก็รู้คุณก็ไม่มีข้อมูลแล้วเขาปลอมลายเซ็นแต่คุณก็ไปแจ้งความระวังคุณจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาโทษไม่หนักหรอกครับติดคุกแค่ห้าปีนั่นเองอะนะครับ มาตราหนึ่งเจ็ดสี่ประมวลกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นใครที่โดนร้องเรียนนะครับตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่เนี่ยนะท่านลองไปปรึกษาทนายของท่าน ถ้าดูแล้วท่านเสียหายนะครับมันเป็นการบิดเบือนนะท่านก็ดำเนินคดีไปปรึกษาทนายท่านเลย นะมีท่านมีทนายอยู่แล้วปรึกษาอยู่ดีๆก็จะมาตรวจสอบนั่นตรวจสอบนะ นะก็อยากจะถามว่ามึงเป็นใคร นะนะมึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าไม่ใช่ นะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเสือกอ่าชัดแจ๋วนะครับเห็นว่าพี่เดจัดรายการดีก็เป็นไงแชร์พี่เดสักหน่อยนึง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับพี่เด นะครับถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยไม่ไม่แชร์เลยก็แม่งไม่มีใครดูเลยพี่เดแม่งก็นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ย นะครับนะชัดเจนนะ